Weekly ขอแตะนิดนึงติดแตะนิดนึงเปิด paper แล้วก็อัปเดตตัวเลขนิดนึงนะครับอ่ะพี่ปูเชิญเลย
ครับสำหรับ weekly ปิโตรนะครับ Energy ปิโตรเนี่ยขอเร็วๆแล้วกันว่า
อ่า
เอ่อเอ่อน้ำมันดิบเนี่ยลง สองเปอร์เซ็นต์ week on week ในสัปดาห์ที่แล้วก็เป็นเรื่องของ OPEC Plus นะครับที่มีการเพิ่มกำลังการผลิต
ครับผม
แต่ว่าสุดท้ายอ่ะเอ่อ week เนี้ยก็มาขึ้นกันอีกรอบนะครับจากการที่เอ่อเอ่อตัวยูเครนเนี่ย attack ตัวรัสเซียนะครับอ่าบน infrastructure ของพลังงานของเขาไม่ว่าจะเป็นโรงกลั่นนอกจากนี้เนี่ยก็จะมีเรื่องของการ sanction ที่อเมริกาพยายามที่จะ encourage ให้ยุโรปเนี่ยร่วมกัน sanction รัสเซียเพิ่มขึ้นเพื่อเพื่อเอ่อเอ่อลดการ export น้ำมันของของรัสเซียเอ่อตลาดก็ไปตีว่าเดี๋ยว supply จะหายนะครับแล้วก็มี geopolitics risk premium เพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยราคาน้ำมันก็ดีนะครับ จี อาร์ เอ็ม อ่ะฟื้น สิบสามเปอร์เซ็นต์ week on week นะครับมาอยู่ สี่ เหรียญกว่าๆนะครับเพราะว่าอย่างเมื่อกี้ที่เรียนก็คือโจมตีโรงกลั่นที่ใหญ่ที่สุดในรัสเซียแล้วก็เริ่มการ restock ในส่วนของเอ่อก่อนเข้า winter แล้วก็จะเข้าสู่ maintenance shutdown ของพวกโรงกลั่นก่อนหน้าหนาวนะครับ Retail Oil Margin เนี่ยสำหรับดีเซลเพิ่มขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ week on week นะครับแต่ก็ยังอยู่ในระดับที่ไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรไม่สูงมากก็คือ สอง บาทนะครับสอง บาทนี่ก็เป็นอะไรที่ที่ที่เราเห็นตามปกตินะครับ Chemical นะครับ ตัวตัว Olefin เนี่ย flat นะครับ Aromatic พี เอ็กซ์ เบนซีนลงถึง หกถึงแปดเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าพอเป็นช่วงเนี้ยก็เป็นหมดฤดูร้อนฤดูขับขี่ในอเมริกาเนาะ ตัว gasoline market ก็อ่อนตัวลงมา พี เอ็กซ์ เบนซีนซึ่งเป็นทางเลือกของของของระหว่างแก๊สโซลีนกับกับ พี เอ็กซ์ เนี่ยมันคนก็วิ่งไปผลิตเป็น พี เอ็กซ์ กัน supply ก็เพิ่มขึ้นนะครับ Integrated พี อี ที to พี ที เอ ก็เลยเพิ่มขึ้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ week on week เพราะใช้ พี เอ็กซ์ เป็น supply นะครับเป็น feedstock นะครับเพราะฉะนั้นภาพรวมก็อย่างเมื่อกี้นะครับเราชอบโรงกลั่นนะครับ top pick ยังเป็นไทยออยล์ Chemical รอจังหวะนะครับถ้าถ้าปรับลดลงมาก็ก็เป็น opportunity ในการซื้อแล้วก็ถือ run ยาวๆครับ
โอเคได้ครับเวลาประมาณนี้พอสมควรนะครับวันนี้ขอบคุณทางพี่ปุ๊มากครับ